ลบอีกแล้วลบลงโทษยังไงดีฮะ
ยึดบ้านน่า ไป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 กูไม่ทำแล้วจบแค่นี้แหละกลับบ้าน
ก็คือ brown sugar milk นะคะวิธีการแถลงข่าวเนี่ย เขาจะใช้วิธีซูมเนื่องจากโควิดโครงสร้างของ สคริปต์เนี่ยมันจะมี3ตอนก็คือ
หยุดก่อน ดูที่แสงไปเจอปลาแห้งไหมปลาแห้งไหมปลาแห้งไหมนะเดี๋ยวผมให้แสงเอาปลาแห้งที่เป็นห่อๆอย่างนั้นนะประมาณ100 ห่อนะไม่ต้องไปแจกหมดนะ ผมไม่รู้เขาจะเอาไปกี่ห่อประมาณ100 ห่อก็แจกให้คนละห่อระวัง
แรงอะไร
นึกว่ามีเรื่องอะไร
ก็เลยเขาบอกว่าไม่มีแล้วแจกว่าให้แจกคุณเบียร์นะคะ
แจกหมดเลยเหรอ ไม่เพลงยังเพิ่งเอาขึ้นไปเมื่อคืนนี้เองเลย
จัดการเรื่องปลาแห้งให้เสร็จก่อนครับ
ปะกอนแสงหาปลาแห้งไม่เจอนะไม่ถามมันเพลงก่อนว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็เอามา100 ห่อไปแจกโอเคนะพูดภาษาอินโดนีเซียด้วยเปล่า
แน่นอนต้องพูดแล้วก็แสดงความห่วงใยว่าช่วงโควิดปลอดภัยกันดีไหมอะไรเงี้ยคิดถึง
เมีย พูดภาษาอะไร
อันนี้พูดภาษาไทยค่ะ
โอเค
แค่พูดภาษาอินโดตอนแรก
ตกใจหมดเลย
เช็ดเบาๆนิดนึงนะคะ
เราเป็นลูกผู้ชายมันต้องนั่งจุ๊กจุ๊กจ๊อกจ๊อกแจ๊ะแจ๊ะเบาๆอะไรกันโอ้ย Selamat siang Nama saya Mister Ichitan Saya dari Thailand อินโดนีเซียทุกคนก็สนใจเรื่องน้ำตาลแดงเมืองไทยก็มีคนสนใจกินน้ำตาลแดงนะครับก็พวกชาไข่มุกตอนนี้ขายดีมากใส่น้ำตาลแดงก็เป็นรสชาติแบบ
ดาริ ไทยแลนด์
ไม่ไหม้นิดนึงอ่ะหวานแบบไม่เหมือนน้ำตาลขาวทางนี้จะหอม
ตอนนี้ทีมอินโดเขาก็อยู่กับเราในซูม
นี่ คุณฉี่ล่างเนี่ย
ไม่ได้ฉี่ค่ะของเขาเรื่องของเขาอยู่แล้วค่ะคุณตันขา
ไม่อันนี้ได้แต่ว่าหลังจากดาริไทยแลนด์แล้วข้างหลังคืออะไรอ่ะ อาคาปาปา
อาปาอาปาอาปา
อา อาคา
อาปา
อาปาคาบาสมวยยาหนึ่งสองสาม
And action สบายสบายครับหนึ่งสองสาม
Selamat siang. Nama saya Mr. Ichitan. Nama saya Mr. Ichitan dari Thailand.
โอเค ขออีกหนึ่งทีครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม โอเค
แขน
นี่ครับ
บายบาย ชื่นใจ
ทำไมถึงชอบ
ดมแล้วรวยครับ
จริงอ่ะ
เนี่ยดมมาตั้งเป็น10 กว่าปีแล้วครับดมแล้วสดชื่นใช่ไหมสดชื่นก็มีพลังมีกำลังใจมีสู้ได้แล้วทำธุรกิจทำเลยนะเลยก็เลยรวยไม่ใช่ดมแล้วอยู่เฉยๆไม่รวยนะบอกให้ก่อน นะ อารมณ์
ขาลงขาเดียว
ตันไม่ค่อยชอบขาลงเท่าไหร่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เรื่องอะไรขาลง
หนึ่งสองสาม
ไป เนี่ยมีแดอะไรบวมๆอย่างเงี้ย
ตันพกอะไรมาเยอะแยะนะ ครับขอบคุณฮะ
ถ่ายของผมเนี่ยฮะ
ไม่ อยากรู้ว่าพกอะไรมาบ้างครับ
หมดยังหมดยัง
ดันมันมีร้านราเมงที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนั้นที่เอส่งให้
แล้วยังไงแล้วยังไงครับ
สนใจไหมฮะ อีกแล้วลบ
ไปเก็บที่อื่น แม่งนิสัยไม่ดี
ฮะ
ไม่คือใครรับผิดชอบไงอย่ามาวางอย่างนี้มันน่าเกลียด ใครรับผิดชอบอะไรเนี่ย ต้องไปที่สมพงษ์เลยดีกว่า
ลงโทษยังไงดีฮะ
ยึดบ้าน
โอ้โห โคตรแรง
สมพงษ์ใครรับผิดชอบไม่รู้นะครับห้องประชุมเหรอ ล็อบบี้ชั้น 42 ครับห้ามเอาของมาวางนะครับ ทางต่อไปยึดบ้านนะครับ อยากกินราเมน ว่าไงตกลงกินราเมนไปยังไงตกลงนั่งรถหรือจะนั่งรถไฟไป
แล้ว ดันอยากนั่งรถไฟไหมฮะ
ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่เบื่อ
มันก็น่า แล้วถามทำไมอ่ะถามทำไม
ง่วง Signature
Signature
ได้ข่าวมาว่าแบบมีอะไรมันมี25ชามอย่างเดียวอ่ะ
ตัวที่ได้รับมิชลินสตาร์นะคะ จะเป็นหน้าแรกค่ะ Signature Shoyu with Truffle Slice
วันนี้หมดหรือยัง
ยังค่ะ
น่า หนึ่งชามครับกินราเมงเขาก็ต้องแนะนำแบบให้ดูดให้มันดูดเส้นยาวๆขึ้นมาสุดๆเสียง
สมกับที่เอแนะนำไหมฮะ
ถ้าเอเลี้ยงด้วยนะมันก็โอเคเลย ลองกินน้ำซุปก่อน ขอหล่อเลยใช่ไหม
ฮะ
ขอหล่อเลย คุณก็สั่งแนวนี้ใช่ไหมเรามาแบ่งกันหรือว่า
อ๋อได้ครับ
ผมเอานี้เนี่ยมีอะไรครับ
ไม่เคยเจอตัวจริง
อ้าว
เคยเห็นแต่ในทีวี ขอบคุณครับ
มีอะไรผมรับใช้นะครับ ครับมาส่งของเหรอครับ
มารับอาหาร
กินข้าวยังครับ
กินแล้วครับ
อยากจะกินอะไรไหมฮะจะเลี้ยงนะครับ มีขนมไหมครับ
เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ไม่เคยเห็นตัวจริง
น้องทำให้เขากินถ้วยฟรีนึง
เกรงใจ
ใส่กล่องอะไรที่มันเร็วๆหน่อย อะไรเราไม่มีมั่ง ใช่ปะ
อะไรอะไรเราไม่มีบ้าง
ตั้งนาน ครับ ตั้งแต่กินอะไรนะคีโตครับ ขาดแป้งครับตอนตามหากินขนมที่มีแป้งอยู่ครับก็ยังไงก็ตามมากินด้วยแล้วกันนะครับแป้งผมยังต้องการแป้งอยู่ฮะ เอามาแล้วนะฮะเจอกันบ๊ายบาย